สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมใน EP นี้นะครับทางเราห้องปฏิบัติการนะครับจะมาแนะนำนะครับการบันทึกข้อมูลที่อยู่ของลูกค้านะครับสำหรับออกใบเสร็จนะครับแล้วก็เอาไว้สำหรับรับรายงานผลทดสอบนะครับรวมทั้ง การประมาณค่าใช้จ่ายในการทดสอบด้วยนะครับ อย่างที่ได้นำเรียนทุกท่านนะครับจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับว่าระบบ LIMS ตัวใหม่นะครับออกแบบมาเพื่อให้การทำธุรกรรมออนไลน์สะดวกมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเวอร์ชันนี้ลูกค้าจึงสามารถที่จะประมาณค่าใช้จ่ายของการทดสอบได้ทันทีนะครับเพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการด้านการเงินต่อไปนะครับ และสำหรับลูกค้านะครับที่ทำการสมัครเป็นสมาชิกของทางห้องปฏิบัติการแล้วนะครับเริ่มต้นนะครับเมื่อล็อกอินเข้ามาในระบบ LIMS นะครับก็ต้องทำการนะครับกรอกข้อมูลที่อยู่ของลูกค้านะครับ เราจะไปที่จุด 3 จุดแนวตั้งนะครับ ตรงที่อยู่ท้ายคำว่ารายการ ใบคำขอตัวอย่างสำหรับฉันนะครับ จากนั้นเอาเมาส์ไปวางที่จุด 3 จุดแล้วเลือกรายการที่มีชื่อว่าที่อยู่ต่างๆนะครับให้เลือกข้อมูลสำหรับออกใบเสร็จรับเงินนะครับจากนั้น ให้ทำการกรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ สำหรับการกรอกข้อมูลในส่วนของลูกค้านะครับที่สำคัญคือตัวเบอร์โทรศัพท์กับตัวอีเมลจะต้องถูกต้องนะครับเพราะว่า รายงานผลการทดสอบกับตัว ใบเสร็จรับเงินจะส่งไปที่อีเมลของท่านนะครับเวลาที่ท่านทำธุรกรรมกับตัวระบบ LIMS นะครับ และในตัว ฟังก์ชันต่อไปนะครับทางผมจะแนะนำการประเมินมูลค่าของการทดสอบนะครับกลับไปที่จุด 3 จุดแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับเลือกประเมินมูลค่าทดสอบนะครับ ในตัวอย่างนะครับ ผมจะเลือกประเภทตัวอย่างเป็น ตัวอย่างน้ำนะครับ แล้วก็ จำนวนตัวอย่างผมจะเลือกไปที่ 2 ตัวอย่างนะครับ โอเค รูปแบบของรายงานผลนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการทดสอบเป็นปกตินะครับ จากนั้นจะเลือกมาตรฐานเป็นมาตรฐานของกรมอนามัยนะครับ ในวันนี้ผมจะทดลองเลือกตัว รายการทดสอบ ทุกรายการนะครับทั้งกายภาพ เคมีนะครับ แบคทีเรียนะครับ แล้วก็ตัว โลหะหนักนะครับสารเป็นพิษนะครับ จากนั้นระบบนะครับจะทำการ ประเมินมูลค่าทดสอบออกมานะครับ ให้เรา เพื่อจะได้ทราบว่าเราจะต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ รายงานออกมาได้ด้วยนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ เพื่อจะสามารถนำไปตั้งเบิก กับหน่วยงานเพื่อนำมาจ่ายเงินที่ห้องปฏิบัติการนะครับผม สรุปสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางเราห้องปฏิบัติการ การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ก็จะได้แนะนำเรื่องของการกรอกข้อมูลของลูกค้านะครับ แล้วก็ตัววิธีการประเมินมูลค่าทดสอบนะครับ ทางเราก็หวังว่าทางลูกค้าเนี่ยจะสามารถนำตัวอย่างในคลิปเนี่ยไปใช้ในการ ลงข้อมูลแล้วก็ ประเมินมูลค่าทดสอบสำหรับ การนำมาทำธุรกรรมกับห้องปฏิบัติการนะครับผม ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ